ใครบ้างคะที่เวลามีประจำเดือนทีไรก็จะมีอาการปวดท้องประจำเดือนหงุดหงิดหาสาเหตุไม่เจอกินเก่งใช่ไหมคะกินจุกกินจิกเยอะแยะไปหมดเลยอยากของหวานนะคะมีอาการปวดหัวไมเกรนนะคะหรือบางคนนอนไม่ค่อยหลับนะคะปัญหาเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นเพราะ ภาวะฮอร์โมนที่ไม่สมดุลนะคะหรือแม้แต่คนที่อยู่ในวัยที่ใกล้หมดประจำเดือนก็จะมีปัญหาของการพร่องฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับร้อนวูบวาบภายในวิตกกังวลเครียดอารมณ์เสียฉุนเฉียวหรือแม้แต่บางคนนะคะส่งผลทำให้ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะคะปัญหาเหล่านี้เก๋มีทางแก้ให้ค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์คลิกพลัสค่ะคลิกพลัสเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงสารประกอบที่สำคัญในคลิกพลัสเลยตัวแรกเลยก็คือตังกุยค่ะตังกุยจะช่วยลดอาการปวดท้องเวลาที่เรามีประจำเดือนนะคะช่วยลดการเกิดอาการคลั่งของเลือดนะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการขับน้ำคาวปลาทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีบุตรหลังจากคลอดบุตรแล้วถ้าไม่ได้ให้นมน้องแล้วสามารถทานคลิกพลัสเพื่อให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตังกุยจะช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณมีความเปล่งปลั่งมีเลือดฝาดนะคะอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือเกากี้เกากี้เป็นสมุนไพรจีนที่มีมาแต่โบราณโบราณนะคะเขาช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยปรับเม็ดเลือดขาวด้วยนะคะรักษาภาวะผู้มีบุตรยากด้วยใครที่มีปัญหานะคะมีบุตรยากนะคะไข่เติบโตแล้วก็ต้องหลุดไปทำให้เกิดอาการแท้งเนี่ย ตัวเกากี้เนี่ยช่วยได้นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนะคะซึ่งมีสารออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงนั่นคือไฟโตเอสโตรเจนนะคะและในโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองยังมีไอโซฟลาโวนด้วยซึ่งจะช่วยรักษาภาวะช่องคลอดแห้งช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงให้ด้วยนะคะแล้วมีสารสกัดจากทับทิมค่ะซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยบำรุงผิวพรรณลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวพรรณมีความเปล่งปลั่งนะคะและเรายังเติมคอลลาเจนนะคะฟิตคอลลาเจนไตรเปปไทด์เข้าไปด้วยเพื่อช่วยบำรุงผิวเพิ่มความยืดหยุ่นกระชับให้ผิวแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะและยังมีลูกซักนะคะลูกซักจะช่วยปรับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะลดอาการที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เข้าสู่วัยทองลดอาการร้อนวูบวาบหงุดหงิดและทำให้เต้านมเนี่ยขยายแล้วก็เต่งตึงมีรูปที่สวยงามด้วยนะคะอีกตัวหนึ่งค่ะพริกไทยค่ะเป็นสารสกัดจากพริกไทยของอินเดียนะคะช่วยกระบวนการเผาผลาญทำให้เราเผาผลาญได้ดีขึ้นลดการสะสมของไขมันส่วนเกินค่ะและนอกจากนั้นนะคะในคลิกพลัสยังมีโคเอนไซม์ Q10 ค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแล้วก็บำรุงกล้ามเนื้อหัวใจทำให้หัวใจแข็งแรงนะคะพร้อมทั้งสารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่ซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมากๆบำรุงผิวพรรณช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจนด้วยนะคะคลิกพลัสเนี่ยเราใส่สารประกอบไปหลายตัวค่ะทั้งในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง ดูแลผิวพรรณนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลของร่างกาย ช่วยลดอาการข้างเคียงของการมีประจำเดือนนะคะ ช่วยลดอาการข้างเคียงของการเข้าสู่วัยทองนะคะ ฮอร์โมนเพศหญิงเป็นส่วนที่สำคัญนะคะ ฮอร์โมนเพศหญิงจะช่วยในเรื่องของการควบคุมมวลกระดูกของผู้หญิงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือใครที่มีปัญหาเวลามีประจำเดือนแล้วมีอาการอย่างที่เก๋บอกปวดท้องปวดหัวหงุดหงิดเหวี่ยงวีนนะคะ หรือใครที่เริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ Click Plus ก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ Click Plus ทานง่ายๆค่ะ 1 เม็ดหลังอาหารมื้อที่สะดวกค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำตาม หรือใครสะดวกทานก่อนนอนก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมให้ Click Plus เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงทุกท่าน ขอบคุณค่ะ